พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ทรงเล็งเห็นคุณค่าของการพัฒนาศักยภาพของคน ครอบครัว องค์กรท้องถิ่น ให้สามารถปรับตัวเข้ากับบริบทของสังคม และสภาพแวดล้อม รวมทั้งสามารถนำทรัพยากรท้องถิ่น มาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างยั่งยืน โดยมุ่งเน้นพัฒนาคน พัฒนาท้องถิ่น เพื่อรองรับความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในสังคมได้ทรงนำความรู้ทางศิลปวัฒนธรรมไทยที่ทรงอุทิศพระองค์ ศึกษาค้นคว้ามาประยุกต์ใช้จนสำฤทธิ์ผลในการพัฒนาชุมชน ยังประโยชน์กว้างขวางและยั่งยืนแก่ประชาชนและประเทศชาติในทุกระดับ ด้วยผลงานเป็นที่ประจักษ์ชัดโดยทั่วไป พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ทรงมีพระปรีชาสามารถอย่างโดดเด่น เป็นแนวทางให้ราษฎรเห็นคุณค่าได้พัฒนาตนและเชิดชูท้องถิ่นให้เจริญรุ่งเรือง โดยเฉพาะทรงอุทิศพระองค์เพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ศาสนสถาน ศิลปวัฒนธรรม ดนตรีพื้นบ้าน ภูมิปัญญาท้องถิ่น และภาษาท้องถิ่น โดยทรงมีพระดำริสำคัญมุ่งนำไปสู่การพัฒนาชุมชน ก่อให้เกิดคุณูปการอันไพศาล ทรงเป็นหลักและเป็นต้นแบบอันงดงามของการพัฒนาชุมชน อาทิทรงอุปถัมภ์วัดธาราทิพย์ชัยประดิษฐ์ อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ทรงเป็นองค์ประธานคณะผู้ออกแบบพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์ ณ วัดป่าบ้านตาด จังหวัดอุดรธานี ทรงบูรณะวัดผาลาด จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อให้เป็นศูนย์รวมใจแก่พุทธศาสนิกชน ทรงเป็นองค์ประธานจัดสร้างพิพิธภัณฑ์เวียงท่าการ จังหวัดเชียงใหม่ ทรงเป็นต้นแบบของพระจริยวัตรที่ทรงเข้าถึงอาณาราษฎรทุกระดับไม่ทรงเลือกชั้นวรรณะและทรงมีน้ำพระทัยที่งดงาม ผูกใจผู้ที่ร่วมถวายงานด้วยพระเมตตาคุณ ทรงอยู่ร่วมกับอาณาราษฎรอย่างใกล้ชิด อาทิ มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ได้รับพระกรุณาธิคุณจากพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ เสด็จเป็นองค์ประธานเปิดงานฉลอง หนึ่งร้อย ปี มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม เทิดไท้องค์ราชัน นับเป็นพระกรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นหาที่สุดมิได้ แก่ผู้บริหาร คณาจารย์ เจ้าหน้าที่ ศิษย์เก่า และนักศึกษาทรงมีสายพระเนตรที่กว้างไกลในการให้ประชาชนเป็นศูนย์กลางสู่การขับเคลื่อนการพัฒนาท้องถิ่นอย่างสร้างสรรค์ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ทรงมีพระกรณียกิจสำคัญที่เป็นคุณประโยชน์ต่อสังคมโดยส่วนรวม อาทิ ทรงก่อตั้งกองทุนพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์เพื่อช่วยเหลือการสาธารณกุศลทุกรูปแบบแก่ชาวไทยทั้งปวง ทรงรับเชิญเป็นองค์ประธาน ศูนย์ปฏิบัติการบินอาสา อนุรักษ์และกู้ภัย สิริภาจุฑาภรณ์ และทรงมีพระดำริจัดตั้งโครงการบ้านกู้ภัยร่วมใจสิริภา เพื่อช่วยเหลือราษฎรที่ประสบภัย ตลอดจนทรงมีพระเมตตา ประทานถุงยังชีพแก่ชาวบ้านผู้ประสบภัยพิบัติในท้องถิ่นต่างๆและในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ ทรงประดิษฐ์เฟสชิลด์ด้วยพระองค์เอง เพื่อช่วยเหลือราษฎรในช่วงสถานการณ์ดังกล่าว โดยทุกครั้งที่ทรงงาน ทรงลงพื้นที่ เก็บข้อมูล และรายละเอียดด้วยพระองค์เอง ด้วยทรงมีพระประสงค์ที่จะให้คนในชุมชนได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อันเป็นแนวทางในการพัฒนาบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรืองที่สำคัญ ทรงคำนึงถึงข้อมูลที่แท้จริงในชุมชน ด้วยความใส่พระทัย และทรงนำข้อมูลมาจัดทำแผนการดำเนินงานในแต่ละโครงการ ซึ่งแต่ละผลงานของพระองค์จะสอดแทรกความรู้ การปลูกจิตสำนึกของคนในท้องถิ่น ให้รู้จักรักและหวงแหน สิ่งที่บรรพบุรุษสร้างมา เพื่ออนุชนรุ่นหลัง ให้สามารถนำทรัพยากรของชุมชนท้องถิ่น มาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างยั่งยืน สภามหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม จึงมีมติเป็นเอกฉันท์ขอทูลถวายปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาพัฒนาชุมชน เพื่อเป็นเกียรติประวัติอันสูงส่ง แก่มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม และเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติยศให้ปรากฏคู่แผ่นดินไทย สืบไป